พรีเซนต์งานยังไงให้คนเชื่อนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องไปพรีเซนต์งานเนาะไม่ว่าจะไปพรีเซนต์กับลูกค้า หรือว่าพรีเซนต์กับเจ้านาย หรือแม้กระทั่งการพรีเซนต์ขายของขายสินค้าอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะเวลาที่เราไปพรีเซนต์งานหรือว่าเราไปทำงานแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็คือว่าบางครั้งเราไปพูดเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วเขากลับไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดนะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะเขาไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมันดีจริงนะครับหนึ่งในวิธีที่จะทำให้คนเชื่อได้อย่างง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือการใช้ testimonial หรือว่าคำยืนยันนั่นเองนะครับ testimonial หรือว่าคำยืนยันก็คือการที่เราเนี่ยสามารถไปยืนยันกับเขาได้นะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจริงเนอะเราบอกว่าอาหารมื้อนี้อร่อยจริงๆสินค้าชิ้นนี้ใช้ดีจริงๆโซฟานี้นอนแล้วนุ่มจริงๆแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้การทำ testimonial หรือว่าคำยืนยันเนี่ยมีทั้งหมด2รูปแบบนั่นเองนะครับ2รูปแบบเป็นยังไงบ้างนะครับรูปแบบที่1นะก็คือการยืนยันด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะครับตัวของคุณเองนั่นแหละนะฮะเราใช้ตัวเราเองนะผู้พูดผู้พรีเซนต์เนี่ยเป็นคนยืนยันนะครับกับแบบที่2นะครับก็คือการยืนยันด้วยผู้อื่นนะครับด้วยตัวของผู้อื่นนะครับทีนี้วันนี้เรามาคุยเรื่องของคำยืนยันเนี่ยแต่ว่าผมอยากจะโฟกัสไปที่อย่างแรกก่อนนะครับก็คือการยืนยันด้วยตัวของเราเองนั่นเองนะเรามาดูซิว่าด้วยตัวของเราเองเนี่ยมันสามารถที่จะคำยืนยันมันจะทำได้ยังไงนะฮะอย่างที่บอกไปนะบางทีเราไปพรีเซนต์นะว่า Product ของเราเนี่ยดีจริงๆนะไอเดียที่เรามานำเสนอหัวหน้าในวันนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าหัวหน้าเราก็อาจจะต้องคิดนะว่าเอ๊ะมันจริงเหรอเพราะว่าก็เธอเป็นคนเอามาพรีเซนต์นี่แล้วเธอจะบอกมันว่าไม่ดีได้ยังไงเนี่ย การที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนยืนยันเองเนี่ยเราก็ต้องมาดูครับว่าเจ้าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยเราเคยใช้มันจริงๆไหมเราเคย proof ไอเดียตรงนี้จริงๆไหมว่ามันดีจริงๆอย่างที่เราพูดนะยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่าอาหาร เมนูนี้เนี่ยมันอร่อยจริงๆเราไปพรีเซนต์เขาว่ามันอร่อยจริงๆเนี่ยแต่เขามาถามว่าเราเคยกินไหมเราบอกว่าอ๋อก็เคยลองนิดหน่อยไม่เคยลองจริงๆแบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อถือถูกไหมดังนั้นน่ะถ้าเราไปนำเสนอไปพรีเซนต์ว่าอาหารมื้อนี้เนี่ยมันอร่อยจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเคยกินเคยลองกินเคยไปทดลองแล้วจริงๆนะครับเป็น testimonial ด้วยตัวของเราเองถ้าเราบอกว่าโซฟาตัวนี้นอนแล้วนุ่มสบายจริงๆถามว่าเราเคยนอนไหม พอเราไปบอกเขาเขาบอกว่า เคยนอนไหมเราก็บอกว่าอ๋อเคยแค่ไปนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยหรือเราอาจจะมั่วนิ่มไปบอกโอ้ยเคยนอนแล้วด้วยนะแต่เราโกหกเขาอะบางทีสิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาเห็นได้นะว่าเราอะพูดไม่จริงนะครับดังนั้นน่ะสิ่งสำคัญเลยนะก็คือการทำ testimonial ก็คือการยืนยันด้วยตัวของเราเองเราต้องเคยใช้จริงเราต้องเคยทำจริงนะแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราเคยทำเนี่ยไปยืนยันกับเขานะว่าเราเคยนอนบนโซฟานี้แล้วนะนอนติดต่อกันมา3วันเลยนะ3คืนเลยนะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันดีมากๆแล้วเราก็แบบโดนเป็นโซฟาดูดวิญญาณจริงๆอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเขาก็จะเชื่อเรา ทีนี้ผมเองเนี่ยอยากจะเล่าถึงเรื่องหนึ่งให้ฟังแล้วกันนะเป็นเรื่องจริงๆนะที่เคยเกิดขึ้นในสมัยก่อนนะฮะทีนี้มาดูว่าคำยืนยันเนี่ยมันแข็งแรงขนาดไหนนะอ่ะ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะในสมัยก่อนเลยนะครับประมาณสักเกือบ100 ปีมาแล้วนะครับก็เรื่องราวนี้เนี่ยก็คือในยุคนั้นเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการวิศวกรนะวิศวกรในการที่เขาจะสร้างตึกเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างตึกสูงได้แล้วนะแต่ว่า ประชาชนหรือคนซื้อบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเนี่ยยังไม่นิยมที่จะอยู่บนตึกสูงอยู่บนคอนโด 20-30 ชั้นแต่ถามว่าในเชิงวิศวกรเนี่ยเขาทำได้ไหมเขาทำได้นะฮะในนี้ถามว่าแล้วทำไมคนถึงไม่อยากไปอยู่บนตึกสูงล่ะนะเขาก็เลยสร้างแต่ตึกเตี้ยๆใช่ไหม 3-4 ชั้นเท่านี้เองนะฮะ เหตุผลที่คนไม่ชอบไปอยู่บนตึกสูงนะตอนนั้นนะก็เพราะว่า ตึกสูงเนี่ยถ้าเขาไปอยู่ชั้น 20 เนี่ยเขาต้องเดินขึ้นบันได ซึ่งมันเมื่อยถูกไหมฮะอ่ะทีนี้ทำไงดีไม่อยากเดินขึ้นบันไดงั้นก็สร้างลิฟต์แล้วกันนะลิฟต์แบบที่พวกเราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นี่แหละนะฮะแต่ว่าพอทีนี้เขาสร้างลิฟต์ขึ้นมาก็เราก็เดินเข้าไปอยู่ในตู้นะฮะตู้ก็ดึงขึ้นไปนะถึงชั้น 10 ชั้น 20 แบบนี้ได้ แต่ปรากฏว่าพอมีลิฟต์แล้วคนก็ยังไม่ขึ้นนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขากลัวลิฟต์ตกไงกลัวลิฟต์มันร่วงลงมาใช่ไหมแล้วจะทำไงดีกลัวลิฟต์ร่วงลงมานะก็เขาก็เลยบอกว่างั้น ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะผู้ชายคนนี้เขาก็นั่นคิดหาวิธีแล้วกันนะงั้นเขาก็ไปคิดทำไอ้นี่ฮะทำสิ่งที่เรียกว่า emergency brake emergency brake หรือว่าเจ้าเบรกนิรภัยนี่แหละ เอาไว้ทำอะไรครับ ก็เอาไว้ป้องกันเวลาที่ลิฟต์มันจะร่วงลงมาบางทีลิฟต์มันจะตกมาเนี่ยเจ้าตัว emergency brake เนี่ยมันก็จะทำงาน แน่นอนว่าถ้ามี emergency brake แบบนี้คนก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็กล้าขึ้นลิฟต์มากขึ้นนะ แต่ทีนี้ถามว่าพอเขาทำไปแล้วเนี่ยมีคนกล้าขึ้นลิฟต์จริงๆหรือเปล่า ไม่นะเพราะว่าหลายคนก็ยังกลัวอยู่ดีว่าไอ้เจ้า emergency brake เนี่ยมันจะทำงานได้จริงหรอนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับผู้ชายคนนี้เขาก็เลยต้องไปทดสอบ ด้วยตัวเองไปสร้างคำยืนยัน ด้วยตัวเองนะครับโดยวิธีที่เขาไปสร้างคำยืนยันก็คือเขาต้อง ไปอยู่บนลิฟต์ที่มันกำลังร่วงลงมาเพื่อพิสูจน์ว่าเจ้า emergency brake เนี่ยมันทำงานได้จริงนะอ่ะทีนี้เขาทำจริงหรือเปล่านะเขาทำจริงๆนะฮะในงาน World Expo ที่นิวยอร์กนะครับเขาก็ไปขึ้นลิฟต์นะครับโชว์ให้หลายๆคนได้ดูนะครับจากนั้นครับเขาก็ให้ partner ของเขาเพื่อนของเขาเนี่ยฮะตัดเชือกครับที่ดึงลิฟต์ไว้อยู่เนี่ยนะครับตัดเชือกเลยนะครับเพื่อให้ลิฟต์เนี่ยมันร่วงลงมาฮะปรากฏว่าลิฟต์มันก็ร่วงลงมาจริงๆนะครับแต่ว่าร่วงลงมาได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเจ้า emergency brake ของเขาเนี่ยก็ทำงานทันทีเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่เสียชีวิตนะคิดดูอะยืนยันถึงขนาดต้องเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเลยนะ ปรากฏว่าผู้คนนะครับที่เห็น การทดสอบในครั้งนั้นเนี่ยเขาก็โหตกใจนะแต่ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าโหนี่มันดีจริงๆเลยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวลิฟต์มันจะร่วงลงมาแล้วถูกไหมครับและนี่แหละนะครับก็คือวิธีการยืนยันด้วยตัวเองนะ วันนี้ฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับลองกลับไปดูการพรีเซนต์ของตัวเราเองด้วยนะว่าเราเนี่ยเวลาพรีเซนต์แล้วคนอื่นไม่เชื่อเนี่ยเรามีเทคนิคแบบนี้หรือเปล่าเรามีการยืนยันด้วยตัวของเราเองหรือเปล่าเนาะเรามีการใช้อะไรบางอย่างหรือเปล่า เครื่องสำอางตัวนี้ดีจริงเราเคยใช้ไหมเราใช้มานานเท่าไหร่แล้วมันเห็นผลหรือเปล่าถ้าเราใช้แล้วมันเห็นผลแล้วมันดีจริงเราบอกต่อเขาเชื่อเขาอาจจะเชื่อเรามากขึ้นเพราะว่ามันมีคำยืนยันจากการใช้งานจริงของเราเองนั่นเองนะครับ ในคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมาต่อกันนะฮะในเรื่องของการพรีเซนต์แล้วให้คนเชื่อเนี่ยด้วยแบบที่2นะก็คือการยืนยันด้วยคนอื่นนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายืนยันด้วยคนอื่นเนี่ยมันยืนยันยังไงแล้วก็ทำไงคนเขาถึง จะเชื่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะแล้วก็ชอบเรื่องราวของการพรีเซนต์นะสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะในช่องผมนี่ก็จะมีเรื่องของการรีวิวทำนู่นนี่นั่นต่างๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะโดยถึงรวมไปถึงพวกแบบอุปกรณ์ กล่องไมโครโฟนนู่นนี่นั่นมีคนบอกว่าจะมาให้รีวิว ขาตั้งไมค์ด้วยนะฮะเดี๋ยวว่างๆผมจะมารีวิวเจ้าขาตั้งไมค์ที่ผมใช้อยู่ในทุกวันนี้ให้ฟังด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยนะฮะก็ถ้าใครชอบนะการเทคนิคการ Presentation แบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe ได้ เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ